อาร์เน่ สล็อต เตรียมแผนที่จะเปิดฉากพูดคุยเฟอร์จิล ฟานไดค์ เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูล เพื่อโน้มน้าวให้นักเตะอยู่กับสโมสรต่อไป ทันทีเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมหงส์แดงอย่างเป็นทางการ เฟอร์จิล ฟานไดค์เหลือสัญญากับต้นสังกัดเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และมีรายงานว่านักเตะไม่รีบร้อนเรื่องขยายสัญญาใหม่ โดยช่วงเวลาที่ผ่านมา โบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์และอีกหลายทีมในสเปน อิตาลี ตุรกี และเนเธอร์แลนด์ สนใจอยากดึงตัวฟานไดค์ไปคุมแนวรับอย่างมาก อย่างไรก็ตาม สล็อตจำเป็นต้องเก็บตัวแนวรับเพื่อนร่วมชาติวัย 32 ปีเอาไว้ เพื่อเขาต้องใช้ประสบการณ์ของนักเตะสำหรับการสร้างลิเวอร์พูลยุคใหม่ ด้วยเหตุนี้ เดอะมิเรอร์ สื่อดังในอังกฤษรายงานว่า กุนซือชาวดัตช์มีแผนแรกนั้นก็คือ การเจรจากับฟานไดค์ทันทีที่รับตำแหน่งนายใหญ่หงส์แดง รายงานข่าววันที่ 29 เมษายน 2567 ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ แต่ถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยนะ